สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ วันนี้มาเจอกันช่วงบ่ายเนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถบ้านสวยๆสภาพดีๆอยู่นะคะ เข้ามาที่นี่ได้เลยสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้เอาใจคนชอบรถ เอส ยู วี นิดนึงเนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนกำลังมองหารถครอบครัวนะคะ วันนี้นะคะเตรียมตัวแคปรูปแคปหน้าจอส่งเข้า inbox หาแอดมินเราได้เลย เพราะว่าวันนี้นะคะเราจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษค่ะผ่อนยาวถึง แปดสิบสี่ งวดกันไปเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจะไปดูรถกันเดี๋ยวฝากช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ เบอร์แรกเลย ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง สาม สาม แปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด และ ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด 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 เก้า นะคะ นี่คือเบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลย หรือลูกค้านะคะ สะดวก add ไลน์นะคะ สแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะคะ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสะดวก add ไลน์นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สะดวก คิว อาร์ Code ตรงนี้เลย หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ อีกช่องทางหนึ่งง่ายๆเลย ฝากเบอร์ตามด้วยชื่อนะคะ แจ้งมาทาง inbox ได้เลย ลูกค้าท่านไหนสนใจรถรุ่นไหน อยากได้แบบไหนรุ่นไหนกันอยู่ทักมาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเราไปดูรถคันแรกกันเลยนะคะสำหรับรถคันแรกของเราวันนี้นะคะ เป็น Mitsubishi Pajero Sport นะคะ ตัวนี้ค่ะเอาใจคนชอบรถครอบครัวเอาใจคนชอบ เอส ยู วี เลยสำหรับวันนี้สำหรับ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ซีซี ตัวนี้นะคะบอกเลยสวยมาก สวยมากเลยนะคะ ได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอน เพราะว่าราคาก็คุ้มสุดคุ้มกันไปแล้วนะคะสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้สีสวยมาก เครื่องนะคะบอกเลยรับประกันคุณภาพเครื่องช่วงล่างแน่นมากค่ะ เข้ามาทดลองขับสัมผัสได้เลย หรือลูกค้าท่านไหนสะดวกที่บ้านนะคะ สามารถทักเข้ามาได้นะคะ ขอรูปภาพวิดีโอนะคะ อยากเห็นชัดกว่านี้นะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับ Mitsubishi เป็นเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสาม นะคะ ตัวนี้ติดแก๊ส แอล พี จี สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้บอกเลยสภาพใหม่มาก ถุงพลาสติกตรงนี้ดูได้ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ สภาพเบาะยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ใหม่มาก ไม่ขาดไม่ยุ่ยกันไปเลย แอร์วิทยุเครื่องเสียงพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจตัวนี้เลยแคปรูปแคปหน้าจอส่งเข้า inbox หาเราได้เลยนะคะสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะนี่เลยนะคะ ด้านบนนะคะมีแอร์ด้วยนะคะ แอร์สามช่องกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจแคปรูปแคปหน้าจอเลย Mitsubishi Pajero Sport เจ็ดที่นั่งคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจแจ้งราคาเลยนะคะสำหรับหน้าเต็นท์เราขายกันอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สี่แสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะสำหรับวันนี้ค่ะราคา สามแสนแป ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทสวยมากใส่ล้อแม็กขอบยี่สิบสภาพยางดูดอกยางได้เลย ใหม่จริงๆตัวนี้นะคะขอบยี่สิบแม็กขอบยี่สิบเนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะเข้ามาดูเข้ามา ได้เลยนะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยเราไปดูรถครอบครัวเล็กกันอีกคันนึงนะคะสำหรับ Toyota Innova นะคะตัวนี้ก็เจ็ดที่นั่งเหมือนกันเหมือนกันเนาะแต่เจ็ดที่นั่งเล็กนิดนึงเนาะสำหรับ Toyota Innova คันนี้เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ปี ศูนย์แปด ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะลูกค้าใครสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยใครกำลังมองหารถครอบครัวอยู่เนาะสำหรับ Toyota Innova คันนี้นะคะเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ปี ศูนย์แปด ราคาปกติ สองแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สองแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะวันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทผ่อนอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย กว่าบาทเองนะคะอันนี้แค่หกปีเนาะเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดนะคะอยู่ที่ สี่พัน ปลายๆเองเนาะ นี่เลยนะคะเราไปดูภายในรถกันเลยค่ะ สำหรับภายในรถของเรานะคะตัวนี้เนาะเป็นเกียร์ธรรมดาภายในโทนสีเทาเลยนะคะสำหรับภายในสวยมากแอร์วิทยุเครื่องเสียงเหมือนเดิมพร้อมใช้งานเราเช็ครถก่อนปล่อยทุกคันเลยพร้อมใช้งานทุกคันนะคะเครื่องช่วงล่างแน่นมากและประกันคุณภาพเลยนะคะเราคัดมาเกรด A ทุกคันเลยสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจแคปรูปแคปหน้าจอ Toyota Innova สีดำคันนี้ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทผ่อนหกปี ห้าพันสามร้อย ผ่อนเจ็ดปีแปดสิบสี่งวด สี่พันแปดร้อย นะคะแคปรูปแคปหน้าจอเลยเราไปดูคันสุดท้ายกันเลยสำหรับคันสุดท้ายเป็น Isuzu Mu เซเว่น เนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจเครื่อง สามพัน เป็นเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบ ปี สองพันสิบ นะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สี่แสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะผ่อนหกปีนะคะเราบอกเลยคุ้มสุดคุ้มกันเลยคันนี้ สำหรับ มิวเซเว่นคันนี้นะคะเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ปี สองพันสิบ ราคาหน้าเต็นท์เราขายกัน สี่แสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะวันนี้ราคาเฉพาะในไลฟ์สดเนาะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทภายในสวยมากตกแต่งคอนโซลลายไม้กระจกปรับไฟฟ้าเบาะหนังสีครีมสวยมากหน้าเดิมเลยนะคะเป็นเกียร์ออโต้ตกแต่งคอนโซลลายไม้สวยมากคันนี้ผ่อนหกปีนะคะอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย ผ่อนเจ็ดปีค่ะแปดสิบสี่งวด เจ็ดพัน กว่าบาทเองนะคะบอกเลยสวยมากคุ้มจริงๆคันนี้นะคะใครสนใจค่ะรถครอบครัวนะคะวันนี้จัดให้ไปเลยทั้งสามคันหรือว่าลูกค้าท่านไหนที่สนใจเป็นกระบะแคปหรือว่าตอนเดียวอยากไปวิ่งใช้งานหรือประกอบอาชีพส่วนตัว แจ้งเข้ามา อินมูลให้ดูอีกทีนึงเนาะเราไปดูด้านหลังกันเลยนะคะสำหรับด้านหลังนะคะตัวนี้นะคะบอกเลยคุ้มสุดคุ้มกว้างมากค่ะเบาะพับได้เลยนะคะ บรรทุกของได้เยอะมากสำหรับคันนี้ สวยมากเลยนะคะ ช่องแอร์นะคะ เราบอกเลยสวยจริงๆ ช่องแอร์ภายในด้านบนนะคะ สวยมากสำหรับลูกค้าท่านไหนเป็น Isuzu เป็น Isuzu Mu เซเว่น คันนี้แคปรูปแคปหน้าจอเลยนะคะ ส่งเข้า inbox หาแอดมินเราได้เลย ผ่อนถึง แปดสิบสี่ งวดกันไปเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเมย์มีมาให้ดู สาม คันเนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเป็นรุ่นอื่นๆนะคะ สามารถทักมาแจ้งมาทาง inbox ได้เลย หรือโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง สาม สาม แปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด และ ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด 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 เก้า นะคะ นี่เลยง่ายๆ ฝากเบอร์ตามด้วยชื่อมาทาง inbox ได้เลยนะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ของเราก็ได้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวก add ไลน์เข้ามาได้เลย S I S I N C H A I ค่ะ ตามด้วยเลขสองสำหรับวันนี้นะคะ เมย์มีมาให้ดู สาม คัน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีรถอะไรมาฝากกันกดติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ